ทน่คน่เลยาะทีุกคนเลยครับช้าๆเลยนี่อะไรเนี่ยตรงนี้เป็นแฟดสาต้องร้องหูด้วเสียงจะออกมาเหมือนละเมอถูกแล้วนี ได้ป jsem, ุ๊บเพลิอเพื th <ai> P at. P at ่นหรือไทยเพื <down> <half> well ่อเพลินหรือไทยหรือตอนซ้อมดังก่อนเพื่อเพลินหรือไทยใช่ป่ะเพล่อร้องเพื่อเพลินหรือไทยเพื่อเพลินหรือไทยรือไทยอไทยนึกถึงถ้าเป็นไวโอลินตาดานีดาหรือเป็นแซกโซโฟนตาบาราดาคือโน้ตพวกครึ่งเสียงเราเนี่ยครับเป็นโน้ตจริงๆแล้วเป็นโน้ตผ่านแต่เป็นสตรองบีท เป็นโนตที่มีความสําคัญในคาแรคเตอร์เพลงของท่านเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ร้องครึ่งเสียงมั่นใจว่าเป็นครึ่งเสียงไม่ใช่ไปร้องผ่านไม่ใช่เปิดเพลินรื้ไทยไม่ได้ต้องเปิดเพลินรือไทยเห็นไหมวิ่งไม่เร้วเลยวงเป๊ะเป๊ะเลยแต่ไม่แข็ง รื้อเพื <us> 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 ่อนไทยฟังไก่สาเสียงกันมวันดุกลิ่นละคนมนทาอินละคนนทานบนทานนี้อันนี้ธรรมดาละละคน ขอครึ่งเสียงชัดๆ,ๆเลยครับทุกคนเลยนะครับเพื่อเพื่อนรือไทยนะครับว n e Two เพื่อเพื่อนรือไทยฟังใจประสาเสียงกันโดกมกไมวันอเ,เอาเอางี้อันนี้เราจะซ้อมพร้อมกันในคาแรคเตอร์โน้ตเอายาวกว่าเพื่อเพื่อนรือไทยเพื่อเพื่อนรือไทย นะไม่เทียนนะตั้งแต่เเผยเพื่อไทยอันนี้เมเจอร์ธรรมดาเปิดเผเพื่อไทยอันนี้เปิดเผยเพืรไทยเอายาวๆก่อนสามสี่ฟังไก่ระสามเสียงกันมาลีดอกมาลีวันอ้วนกลิ่นระคน คนมนต์ทาฟังเสชาจะดูน่ากลัวมนต์ดืดเนาะพอได้แล้วพอได้แล้วทุกคนร้องให้เพอโดยโดยผ่านแต่มีน้ำหนักเพ <ใน S 1> ื่นอนรุ่นไทยฟังไกลประสานเสียงกันดอมาริวันอวดพินและคนมนทาสุดยอดแค่นั้นเอง ทุกเพลงนะครับที่เป็นเพลงพระราชนิพนธ์นะครับร้องจนกระทั่งโน้ตชัดปุ๊บค่อยๆหาวิธีร้องให้ให้เพราะมสนองให้ลึกกว่าเพราะได้ยินเสียงแววดังแผ่วมาแต่ไกลไกลได้ยินเสียงแววดังแผ่วมาแต่ไกลไกลได้ยินเสียงแววดังแผ่วมาแต่ไกลไกลเสน่ห์ของของโน้ตเนี่ยได้ยินเสียงแววดังแผ่วมาแต่ไกลไกลจำได้เนาะ ยินดีด้วยไทยวันใดจะปานฟังฟังเสียงเมล์ขับเพลงกระสานจากที่พิมานประทานกล่อมใจใกล้ยาแมแเส้นทองส่องฉันคอยมองจ้างฝ่อรำไรลำบากบยมาหนาวใจ ราชื่เพียงไรต่วันจะมาผัดอรหืไทยฟังไก่ประสานเสียงกันดอกมะลิวันดอกมะลิวันดอกมะลิวันอุ่นกลิ่นดอกมะลิวันโชว์โน้ตตรงนี้หน่อยดอกมะลิวันวใกล้คนมุนท่า คน <S <S <า>ตั้งใจเลยอินทุนมุนธาแบบลรการโต้เลยเพาะมากเลยตอนนี้ในความที่เพาะเอาไปใส่ในเพลงที่มีจังหวะแต่สุดยอดเลยขอยื่อเลยค<อ>่ะเช่ญไปกับชีไปขอยื่แล้วครับขอยืนแล้วครับต่วาดีแล้วเสียงเพาะแต่ว่าต้องหนูตอนครึ่งเสียงหนูก็มีด้วยไม่ใช่เหรอพยายามร้องให้ดี